เห็นผู้ชมอยากได้ไงราคาไม่เกินแสนกระบะทำกินเจ๋งจัดให้เบาะผ้าไม่ขาดไม่รูนะฮะไฟตาใสสีสวยโอเคล้อแม็กยางดีสนใจนะครับรีบมาจับมาจองกันเลยเด้อคันนี้มาปุ๊บไปปั๊บเลยนะบอกให้ขายไม่ถึงแสนไม่เอาตอนนี้จะเอาตอนไหนล่ะวัยรุ่น เบ้ยเป็นไงกระบะไม่เกินแสนเจ๋งจัดให้ใครไม่เจ๋งผมเจ๋งผมบอกแล้วมาดูกัน BT 50 ปี 54 สีสวยๆเนียบๆจัดไป 95,000 ไม่ถึงแสนผมบอกแล้วดูข้างในภายในเครื่องยนต์นะฮะโคตรกรีบผมบอกเลย เนียนๆงานเนียนงานละเอียดรถปี 54 ขายไม่ถึงแสนไม่เอาตอนนี้จะเอาตอนไหนล่ะวัยรุ่น สนใจนะครับรีบมาจับมาจองกันเลยเด้อคันนี้มาปุ๊บไปปั๊บเลยนะบอกให้มาดูสภาพโดยรวมข้างในไฟตาใสสีสวยโอเคล้อแม็กยางดี ดูข้างในเป็นไงเบาะผ้าไม่ขาดไม่รูนะฮะ กระจกไม่แตกตัวนี้เป็นตัว smart cab แล้วนะฮะเปิดได้เบ้ย ซื้อไปขายต่อก็ดีซื้อไปใช้งานก็โอเคนะครับคันนี้ดูสีรอบคันได้เลยน้องฟุกมาดูเป็นไงเดี๋ยวจะหาว่ามันเป็นเปื้อนๆนะ เนี่ยยังไม่ลงเลยสีสวยนะครับผมคันนี้ทุกอย่างใช้งานได้ปกติฝาท้ายเปิดได้ปิดได้นะฮะยางอะไรไม่มีไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวผมหาให้โดยรวมรอบคันผมว่าคันนี้แจ๋วมากๆเลยเดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูเห็นผู้ชมอยากได้ไงราคาไม่เกินแสนกระบะทำกิน เจ๋งจัดให้ กับเครื่องยนต์ 2.5 นะครับเป็นตัวไฮนะฮะตัวนี้ตัวสูงนะ กระจกไฟฟ้าปรับได้ทุกด้านนะครับผมระบบไฟฟ้าปรับกระจกพับไฟฟ้าใช้งานได้เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 250,000 นะฮะโอ้ เฮ้ยสุดจริง แอร์เย็นเพลงเพราะเหมือนเดิมครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบนะฮะหรือว่าใครที่ชอบคันนี้จริงๆติดต่อเข้ามาได้ตอนนี้เลยผมชอบคันนี้ครับผมจะจองคันนี้ผมจะเอาคันนี้ติดต่อมาเดี๋ยวนี้มังกรพร้อมขายเดี๋ยวนี้เลยครับผมเล่มพร้อมจัดการให้เลยมาเอาไปเลยครับ 95,000 สำหรับคนที่รับสภาพได้จริงๆนะฮะเพราะราคานี้เราขายตามสภาพนะครับแต่สภาพขนาดนี้รับไม่ได้เจ๋งก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะฮะกับ Mazda BT 50 ปี 54 ราคา 95,000 บาท ชอบก็จัดนะครับประหยัดทำไมเฮ้ยโอเคครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเหมือนเดิมมาจองกันได้เลยเพจตามเพจที่ขึ้นอยู่ข้างล่างข้างบนนี้เลยหลายสาขาบนหมด มังกรครับผม7 บาท7 บาทเรื่องเงียบแน่นอนขอบคุณครับใครไม่เจ๋งผมเจ๋งฮะ